คุณเบลมา ช้อปปิ้งที่นี่บ่อยแค่ไหนกับการเปลี่ยนแปลง renovate ใหม่ครั้งใหญ่
ความจริงเบลมีโอกาสได้มาก่อนหน้านี้แล้วค่ะ1 วันก็รู้สึกว่าโอ้มันเป็นอะไรที่น่าเดินมากรู้สึกสดชื่นแล้วก็เป็นโฉมใหม่ที่ มีการประดับตกแต่งอะไรอย่างเงี้ยคือเบลว่าแบบโดยรวมทั้งเรื่องของ mood และเรื่องของ การดีไซน์ของเขาอะค่ะเบลว่าดีมากเลย
แล้ววันนี้เรามาใน แบรนด์
เป็น Fendi Total Look ค่ะสำหรับเสื้อผ้าก็จะเป็นWinter Holiday 2024 ค่ะก็จะมีความ glitter ดูเข้ากับความ festive ของช่วงนี้ค่ะแล้วก็วันนี้ก็มีการเลือกกระเป๋าพี่Fendi ICU Petite มาสีทองซึ่งก็เข้ากับลุคค่ะต่างหูแล้วก็รองเท้าก็เป็น
อวยพรจะแค่เพียงหน่อยจ้า
ค่ะก็ขออวยพรนะคะขอให้มีลูกค้าทั้งคนไทยและคนต่างชาติมากันเยอะๆนะคะก็ยังไงแบรนด์เนี้ยเป็นที่รักของคนอยู่แล้วค่ะก็ยังไงก็ขอให้มีคนมา มากยิ่งๆขึ้นไปด้วยนะคะ
ที่เบลเห็นยังไงบ้างแก๊งคุณพ่อคุณแม่ บอสเอยแอร์เอยอุ้มลูกมามันเป็นยังไงบ้าง
อ๋อเหรอคะ
มันเด็กน้อย
เอาเห็นของพี่แอร์คนเดียวก็รู้สึกแบบเราว่าสถานที่เนี้ยมันแบบมันมาได้กันหมดไงมาจะมาคนเดียวก็ได้เดินสะดวกหรือจะมาเป็นคู่หรือจะมาเป็นครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
พอเราเห็นเขากระเตงลูกมาเราคิดภาพเลยว่าถ้าเบลล่าจะต้อง
เวลาอุ้ม
เห็นไหม
เลยเหรอคะ
เออ
แปลว่ามันเป็นการคิดข้ามขั้นตอนมากเกินไป
อ๋อ มันต้องเริ่ม
ไม่เบื่อเหรอ
มันต้องเริ่มจากอะไร
มันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป
เออ
อ่า
แต่เราก็ดูเอ็นดูนะอุ้ยน่ารักจังเลย
เราชอบเด็กอยู่แล้ว อุ้มหลานไปก่อน
อย่าเพิ่งข้ามขั้นเนาะ
เออใช่มันต้องเป็นขั้นเป็นตอนนิดนึง
ไม่ผมคนเลยอะ
แม่ไม่ถามเหรอแม่ไม่ถามเหรอ แม่ถามไถ่ไหมเพราะทุกอย่างมันดูแบบ โฟหมด
แม่ถามแค่อยากไม่อยาก
อ่า
แต่ถามมาไว้ก่อนหน้านี้อยู่แล้ว
ถามก่อนหน้านี้เราให้คำตอบแม่ไปว่า
คือ คือเราก็ถามแม่กลับ แม่ก็บอกว่าเออแม่ก็อยากมีนะอะไรอย่างเงี้ย
ว่า แต่เบลไม่รีบเนาะ
เบลไม่รีบค่ะเบลไม่เสียงสูงด้วย
ตอบถึงนุ่มๆ
ใช่ไหมล่ะไม่รีบ
ค่ะ
เอาเป็นไงบ้างกับการล่าสุดที่บริจาค
อ๋อ
เออช่วยน้ำท่วมอีกครั้งหนึ่งเนาะ
โอ้ค่ะก็คือเหมือนด้วยความที่เราติดตามข่าวอยู่ตลอดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือเอาจริงๆเบลก็ไม่ได้เหมือนอยากจะให้ออกมาเป็นกระแสหรืออะไรแต่ว่าคือเบลมั่นใจว่าแบบถ้าเบลทำไปกับทางแม่บุ๋มอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะชัวร์ว่าจะถึงมืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าก็ไว้วางใจกันมานานอยู่แล้วด้วยแต่ว่าก็จะมีแบบเหมือนบางประเด็นที่แบบว่าเออทำไมไม่ไปทำเองหรือลงพื้นที่หรืออะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยต้องขอชี้แจงว่าคือเราไม่ได้มีเวลานะตรงนั้นจริงๆแล้วก็เราไม่ได้มีเวลาไปในเรื่องของแบบการตรวจสอบหรืออะไรแล้วก็แบบแม่ฝากหน่อยละกันนะเพราะว่าเห็นแบบคนของแม่ลงพื้นที่ตลอดอะไรอย่างเงี้ยส่วนของเราก็คือเราตามข่าวอยู่ที่นี่เราก็รู้สึกว่าณตอนนี้เราพร้อมที่จะช่วยเหลือในรูปแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบอยากช่วย support ค่ะ
อย่างพอตัดสินใจเงินมันค่อนข้างจำนวนเยอะ
เยอะ
ตั้งใจแบ่งยังไงคะแบบเหมือนให้โรงพยาบาลด้วยอย่างเงี้ย
ก็ ก็ช่วยภาคเหนือไปแล้วเนาะพอแบบภาคใต้มีปัญหาแบบปัญหาเดียวกันแล้วก็เห็นแบบเหมือน คนเดือดร้อนก็เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไม่ได้อยากจะแบบมองว่าให้ที่ไหนน้อยกว่าที่ไหนอะไรแบบเนี้ยคือเรารู้สึกว่าแบบเราก็ให้ไปด้วยความบริสุทธิ์ใจและความสบายใจในจำนวนที่เราแบบโอเค
การทำบุญปิดทองหลังพระมันรู้สึกยังไงบ้างสำหรับตัวเบลเพราะว่าอากฐินเราก็เห็นว่าถ้าใครอยากร่วมทำบุญแต่อันนี้ปิดทองหลังพระ
โอ้ก็ อย่างที่บอกเบลเชื่อว่าไม่ใช่แค่เบลคนเดียวหรอกก็จะมีแบบเหมือนหลายๆคนที่ก็ทำในตรงนี้เหมือนกันแบบอยู่ปิดทองหลังพระมากกว่าเบลอีกด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เบลคิดว่า ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนละกันที่มีจิตใจที่เป็นกุศลแล้วก็อยากจะช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลังจากนี้จะมีแผนทำบุญปีหน้ายังไงอีกเพราะว่าเราก็ไปกฐินหลายที่แล้ว
คือมันต้อง year by year แม่ <laughs> ตอนนี้ก็คือเหมือนปีนี้ก็ค่อนข้างเยอะแล้วก็เยอะกว่าที่เราคิดไว้ด้วย
เสร็จสิ้นแล้ว
แต่ว่าถามว่าปีหน้ามีโปรเจกต์ไหมมี แต่ว่ายังไม่ได้วางแผนว่าจะเป็นช่วงไหนค่ะ
เป็นไงบ้าง feedback กับการที่คนเขามาร่วมทำบุญกับเราแล้วเขามากับเรายังไงบ้างที่แบบโอนมาแบบเล็กน้อยหรือว่า
โอ้ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็ขอบคุณที่มาร่วมบุญกัน แล้วก็เหมือนช่วยกันทำโปรเจกต์ต่างๆให้สำเร็จอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เชื่อว่าจะเป็นแรงบุญที่จะสนับสนุนทุกๆคน แล้วก็ส่งเสริมทุกคนให้เจริญยิ่งๆขึ้นไปนะคะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ